กินเก๊กฮวยแล้วก็
อ่า
มันก็ไปของมันเรื่อยๆ
พร้อมยังครับพี่เป๊กเป็นดาว TikTok คนใหม่
ด่าเมียไปเรื่อยฮะ
ดาว TikTok คนใหม่ค่ะดังกว่าพี่ย่าแล้วนะคะตอนนี้
ก็ มันต้องแบบว่า มันมีเริ่มมีคนมาจ้างก็ต้องแบบว่าเริ่มต้องมีเขาเรียกว่าอะไร schedule ในการแบบไลฟ์ละ
เข้าใจหรือยังว่าทำไมคนถึงมาดูเยอะขึ้น
เออ
คง
พี่ไม่ต้องไล่คนดู
ของแปลกอ่ะ ธัญญาบอกคนมาดูของแปลก
เออแล้วทำไมพี่เป๊กชอบไล่คนดูให้ออกไปนะคะพี่เป๊ก
เออ มึงดูอะไรกันเยอะแยะวะ
กูเขาเบื่อ คือคนเขาคงไม่เคยเห็นแบบ ตัวตนเราจริงๆว่าเป็นยังไง ในรายการคนละเป๊ก มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ได้เต็มที่มาก อันนี้มันแบบว่าเขาปล่อยมาเลยอ่ะ มันเป็นเราจริงใน TikTok เลย
ค่ะ
แล้วพี่เป๊กชินหรือยังกับการไลฟ์สดปกติเราหลุดคำหยาบเยอะ
เออ
ก็ยังหลุดอยู่ตลอดเลยก็ยังหลุดอยู่ตลอด
เออ
คำเป็นคำเลยแหละ
อ่า
ซึ่งแฟน
ต้องเลยต้องพยายามคิดคำศัพท์ใหม่แบบ พูดขึ้นมาแล้วมันเป็นคำด่าของเรา
มีอาทิเช่นไหมครับพี่เป๊ก
ไอ้สันเนี่ย
เออ
ไอ้สันใช่ไหมคือมันก็เป็นชื่อสัญชัยนะ
ใช่ อ่า
แล้วก็ เราจะด่าใครก็ไอ้สัน มันก็จริงๆถ้ามันเปลี่ยนเป็น
อ่า
เออเข้าใจ
อ่า
นอนหนูเป็นดอเด็กก็เป็นอีกคำ
ได้
อ่
หนึ่ง
เริ่มเข้าใจเขาเรียกว่า
า
influ หรือยังคะ
เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาทำกันเยอะหาเงินได้เร็วมาก
อ่า
ดูนี่ทำนานแล้ว
ยอดดูสูงสุดของพี่เป๊กเท่าไหร่คะ
ยอดดูสูงสุด 40,000 ครับ
โอ้ เยอะมาก
เวลาเราไลฟ์ นานไหมพี่เป๊ก
ไลฟ์ไม่นานเพราะเมาก่อน พอเมาแล้วสัญญาก็ไลฟ์ต่อ
อ่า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 
เราก็เข้าไปเสียบแบบ เป็นช่วงๆไง
น้องวิยามีเซลบ้างไหมคะดาว TikTok ตัวใหม่
ไม่กล้าบอกเพราะว่า กลัวเขาเข้ามาดูแล้วพูดไม่เพราะแล้วเขาด่า มันไม่เพราะทั้งพ่อทั้งแม่เลยจะโดนด่าแล้วอดไลฟ์
อ่า
ต้องมาเบรก
ค่ะ
นะ เดี๋ยวเราไปทำบะหมี่กันดีกว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคแต่หลานมากเนี่ย
ฝากนิดหนึ่งค่ะฝากนิดหนึ่งค่ะพี่เป๊ก
อ่ามาชิมได้
ก็ บะหมี่มาเฟียไปที่โคโนล่านะครับวางแล้วทุกเซเว่น แล้วก็ออนไลน์ที่ โมเดิร์นเพจทั้งหมดก็เร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะกินให้อร่อยมันลองที่ร้านนี้
อ่า
ร้านนี้หลานมาก
ค่ะ ไลฟ์สดอีกทีเมื่อไหร่ครับพี่เป๊ก
คืนนี้ครับ นี่ 3 ทุ่ม
อ่า
เตียวหลันมาอยู่ตรงไหนคะ
เออ
มาตรงไหนนะ
ถนนพัฒนาชนบท3
ถนนพัฒนาชนบท 3ครับเดี๋ยวหลานมามาลองได้เลย
จาไมก้าพาร์ค
จะไม่กล้าพัก
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เป๊ก
เจอกัน